เนินการอะไรยังไงก็ทางปกครองก็พร้อมที่จะดำเนินการร่วมค่ะขอบคุณค่ะ
คืออย่างนี้ฮะคือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือว่าพื้นที่โซนนิ่งที่ร้านของร้านอาหารในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย มันมีอยู่แค่ระยะประมาณสัก4 กิโลก็คือจากแม่น้ำบางปะกงเนี่ยไปถึงสี่แยกตะวันออกคอมเพล็กซ์ ระยะโซนนิ่งเนี่ยที่ทำร้านอาหารได้มันมีเท่านี้เอง สมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ สายบายพาสยังไม่ได้มีการปรับปรุงก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นร้านอาหารเนี่ยคงจะอันตราย แต่วันนี้เนี่ยได้ขยายไป4 เลนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งรถทางตรงก็สามารถที่จะวิ่งไปได้ โดยที่เรียกว่าไม่เกิดอันตราย เพราะฉะนั้นเรามีคู่ขนานแล้วเนี่ยบายพาสมันก็ควรที่จะเป็นพื้นที่ที่จะเป็นโซนนิ่งได้ แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งคือพื้นที่สาย 304 ที่จะไปมีนบุรีก็คือจากโรงพยาบาลโสธราเวชหรือโรงพยาบาลอะไรวะตรงนั้นโรงพยาบาลนี้
เกษม
เกษมราษฎร์เนี่ยตรงไปถึงสี่แยกไอ้บางพระนะฮะอันนี้อีกที่หนึ่งนะฮะที่เราอยากจะให้ทำแล้วก็ตามซอยในซอยที่ซอยลิเก ซอยโรงฆ่าสัตว์ พวกเนี้ยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าซอยเนาะ ผมก็จำซอยชื่อซอยไม่ได้ แต่ผมรู้ว่าซอย
ประชา
ประชาสรรค์นะซอยประชาสรรค์ก็ซอยอะไร
ขวัญเรือน
ซอยขวัญเรือนเนี่ยคืออีกสองซอยเนี่ยที่มีปัญหาคือเรื่องร้านอาหาร คือมันไม่ได้มีพื้นที่โซนนิ่ง แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยสภาวะสิ่งแวดล้อมหรือว่าพื้นที่ฉะเชิงเทราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายเลย แต่ของเราก็ยัง เหมือนเดิมคือยังไม่ได้มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงพื้นที่ให้มันเกิดเป็นพื้นที่โซนนิ่งจริง ๆ